แม่วันนี้ได้ต้อนรับลูกค้าน่ารักท่านหนึ่งนะคะ เข้ามาถึงก็บอกว่าพี่คะพอดีมีหัวทองคำอยู่หัวหนึ่งค่ะเดี๋ยวจะมานำเข้ากรอบแล้วก็เปลี่ยนสายด้วยให้มันดูแบบสวยงามเป็นทองคำแบบชิ้นเดียวกัน มีแบบดีไซน์ไหนที่จะพอแนะนำให้เข้าเซ็ตกันบ้างไหมคะ จัดเลยสิเขาจัดใหญ่เลยเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยากจัดเต็มอยากฝังเพชรแท้ เริ่มตั้งแต่แบบคลาสสิกแบบแรกเลยสายแบบนี้พอชอบไหมคะเดี๋ยวเราเลือกสายแล้วเดี๋ยวเรามาเลือกหน้าตาของดีไซน์ของกรอบกันนะคะเดี๋ยวซอคัดให้แล้วกันนะคะ ก็สายขออนุญาตเป็นสัก2บาทแบบตันๆที่ยอดนิยมกันเลยนะคะ ว่าชอบแบบไหนบ้างเพราะเดี๋ยวจะเลี่ยมแบบขยายกรอบนะคะ อันนี้ซอเอามาให้ชมลูกค้าพอจะชอบแบบไหนบ้างไหมคะแบบตันๆดูดี แบบนี้นะมีทั้งแบบตัดลายแล้วก็แบบเกลี้ยงเงานะที่เป็นยอดนิยมที่คนส่วนใหญ่เขาทำกันเลยจ้ะถ้าจะเอาเก๋นิดนึงแบบ3บาทหน้ากว้างนะลายนี้ก็โอเคนะคะ ถ้ามองรู้สึกว่ามันยังตันไปอาจจะเป็นเลือกดีไซน์แบบประมาณนี้ก็อาจจะดูเป็นผู้หญิงขึ้นมาอีกนิดนึงนะ หรือถ้าอยากจะได้แบบสาวหวานหวานเจี๊ยบหวานจ่อยต้องเป็นแบบนี้ค่ะรูปโบสายทองนะคะเป็นงานติดขึ้นใหม่เลย 90% นะ ใส่แล้วแบบแข็งแรงนะคะ หรือจะเป็นแบบกึ่งกำไล 90 แบบนี้ก็ดูดีค่ะ ไม่มีแบบไหนที่ลูกค้าชอบเลยนะคะลูกค้าบอกว่าอยากได้กำไลแบบนี้ค่ะพี่เอาขึ้นมาทำกับตัวเรือนได้ไหมแต่ว่าหนูอยากได้หนาๆไปเลยนะคะเอาสัก 4-5 บาทไปเลยค่ะโหยมาแปลกเอาไปดูกันค่ะโหยลูกค้าชอบสไตล์นี้ค่ะ Cartier Cartier อีกครั้ง Cartier คือเป็นกำไลที่ยอดนิยมมากๆสำหรับคนที่เป็น fashionista เพชรเพิดไม่เอาแล้วนะคะลูกค้าเอาแบบทองล้วนค่ะ ที่สำคัญทำตะขอแบบตัวล็อกที่ใส่เข้าถอดออกง่ายมากกำไลนี้นะคะลูกค้า request ว่าอยากจะได้ในสไตล์แบบเต็มหน้าเลสที่เลี่ยมแบบขยายจุใจไปเลยนะคะขอแบบเต็มพื้นที่เต็มหน้ากว้างขอใส่แบบเต็มเต็มข้อมือไปเลยนี้ก็ต้องยอมใจลูกค้านะคะลูกค้าก็อยากจะให้เราเนี่ยขึ้น Cartier ใหม่หนักถึง 4-5 บาทไปเลยแบบ 96.5 ที่ไม่ได้สั่งจากโรงงานทองด้วยนะ ให้เราขึ้นมือใหม่เลย ที่ให้รับกับหัวทองคำที่เราเลี่ยมขึ้นกรอบอุ้ยลูกค้าสาแก่ใจตัวเองมาก แล้วไม่เอาแล้วนะคะ ฝังเพชรอยากได้ทองล้วนๆอยากให้อารมณ์เป็นเหมือนแบบทองคำทองคำแต่มีเป็นหัวทองคำ วัตถุมงคลที่เป็นหลวงพ่อรวยนะคะ แล้วก็ใส่กำไลทองคำแท้ 96.5 ที่สั่งบิดขึ้นใหม่ที่สำคัญตรงเดือยนี่นะคะเราก็ทำเป็นบานพับนะคะ ให้มีการขยับเขยื้อนแล้วก็งอได้แบบง่ายๆนะคะไม่ฝืด กรอบก็เลี่ยมแบบขยายกรอบไปเลยค่ะ เอาแบบแน่นๆ ตันๆ ไปเลยใส่แบบจบๆ และที่ดู option ที่ลูกค้าจะใส่เพิ่มเติมก็คือตัวล็อกตรงนี้แหละค่ะ แล้วก็บานพับเดือยตรงนี้แหละค่ะคือว่าการออกแบบออกมาเนี่ยสามารถใส่ใช้งานได้คล่องตัวมากขึ้นการเอาออกเอาเข้าใส่เข้าใส่ออก ก็ดูจากตัวล็อกแบบนี้นะคะทำเสริมขึ้นมา ให้ลูกค้าได้ใส่ถอดเข้าถอดออกได้ง่ายมากขึ้น ทีนี้งานที่เราสั่งทำนะคะ ของลูกค้าท่านนี้ก็สั่งตามขนาดข้อมือของผู้สวมใส่จริงเลย ซึ่งเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างตัวเล็กน่ารักตะมุตะมิด้วยที่ลูกค้ามีงบนะคะก็ไม่แคร์นะคะเพราะว่า 4-5 บาทสามารถทำได้ตามใจสั่ง ไหนที่สมควรทำก็คือทำได้เลยนะคะ ลูกค้าก็จัดได้เต็มที่ออกมาสวยได้ตามสั่งหน้าตาออกมาแบบนี้เลยคือสวยดูดีจริงๆเลยค่ะลูกค้าขาสำหรับในรูปแบบของกำไลนะคะหากลูกค้ามี pattern หรือมีกำไล ในดีไซน์ต่างๆ ที่มีความแบบสวยงาม ลูกค้าอยากให้ทางร้านออกแบบนะคะ เข้ากับตัวเรือนของวัตถุมงคล หรือเครื่องประดับเดิมๆที่คุณมีอยู่แล้วเอามาผสมผสานกันกับงานขึ้นใหม่นะคะ ทางร้านก็ยินดีออกแบบให้กับลูกค้า แล้วก็สนับสนุนทำให้ลูกค้าได้มีดีไซน์ที่สวยเก๋ไม่เหมือนกับใครเหมือนลูกค้าของเราท่านนี้ค่ะ คนถามว่าตัวกำไลตัวกรอบตัวหัวทองคำหัวเลสนี่อะไรยังไงบ้างคะตัวหัวเลสเนี่ยที่ออกมาจากวัดก็คือทอง 96.5 ตัวกรอบที่ลูกค้าสั่งทำแบบนี้นะคะ ก็เป็นงานขึ้นมือใหม่ใช้ทองคำแท้ 90% เต็มในการขึ้นตัวเรือนนะคะ ส่วนสายนะคะก็คือการที่ลูกค้าสั่งทำนะคะ ตัวกำไลที่ปิดขึ้นใหม่เองเลยนะคะ เป็นทอง 96.5% ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีใบ cer มอบให้กับลูกค้าเป็นใบ cer เปอร์เซ็นต์ทองในการทำชิ้นงานต่างๆ ในส่วนต่างๆ ของตัวเรือนชิ้นนั้นๆ ใครสนใจสั่งทำหรืออยากออกแบบในดีไซน์ที่ตัวเองอยากให้เป็นแบบไม่เหมือนกับใครปักหมุดหาซอได้ที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงปทุมธานีค่ะ